สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดนะคะ 6 ข้อคิดที่ทำให้เรามีความสุขอยู่ในโลกใบนี้ ได้โดยไม่ทุกข์ เราจะมีมุมมอง มีความคิด หรือเราจะสอนให้จิตเรา ได้มองเห็นความเห็นที่ถูกต้องอย่างไรนะคะ ในการอยู่ในโลกใบนี้ให้มีความสุข เรามาฟังกันเลยนะคะ ข้อ1การรักตัวเองสำคัญที่สุด ข้อนี้หลายๆคนก็อาจจะเคยได้ยินได้ฟังเป็นคำเบสิกพื้นฐานเลยว่าทุกคนต้องรักตัวเอง และก็เชื่อว่าทุกคน รักตัวเองอยู่แล้ว นะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะพูดให้รักตัวเองเนี่ยมันละเอียดกว่านั้น รักตัวเอง มีชีวิตอยู่ตามปัจจัย4มันก็ถูกนะคะ ตามที่ทุกคนรู้ว่าทุกคนก็รักตัวเองให้ตัวเองได้มีชีวิตได้มีสิ่งที่ตัวเองอยู่รอดอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าการรักตัวเองมัน บางที ถ้าเรายังรู้สึกว่าเราอยู่ในโลกเนี้ยมัน ทุกข์ใจอยู่ ส่วนหนึ่งเลยอาจจะเป็นเพราะว่า เรายังรักตัวเองไม่มากพอ รักนะคะ แต่มันไม่มากพออันนี้สำคัญ ถ้าใจเรามันไม่ได้เติมเต็มตัวเองก่อน ที่จะไปรักคนอื่นค่ะ มันจะไม่มีความสุขนะคะ ลึกๆจริงๆ ก็จะรู้ว่าเราไม่มีความสุข ถ้าใจเรามันยังขาดแหว่งแหว่งบกพร่อง ยังไม่เต็ม ยังต้องการความรัก ยังมีปมมีอะไรอยู่แบบเนี้ย มันเวลาที่เรา อยู่ในโลกนี้ หรือการที่เรา จะไปให้คนอื่น จะไปรักคนอื่น จะไป ดูแลคนอื่น หรือ อยู่ในสังคมอะ เราก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีความสุข มันเหมือนกับ สิ่งภายนอกไม่ได้ทำให้เรามีความสุขอะไรเงี้ย ถ้าใครที่รู้สึกแบบนี้แสดงว่าจริงๆแล้วลึกๆอะ เรายังรักตัวเองไม่มากพอนะคะ ถ้าเรารักตัวเองมากพอแล้วก็เติมเต็มตัวเองให้มีความสุขอยู่กับจิตตัวเองอยู่กับ ความรัก ข้างในของตัวเองจริงๆเวลาเรารักคนอื่นนะคะ เวลาเรารักคนอื่นมันจะมีคุณภาพนะคะ มันจะมีคุณภาพมากกว่าที่เรา ก็ยังไม่เต็ม แล้วก็ ไปให้คนอื่นแบบเนี้ย มันก็ มันก็ไม่ได้ดี กับทั้งสองฝ่ายกับทั้งเราแล้วก็ของคนข้างนอกด้วยนะคะ เพราะความรักที่ให้ไปมันยังมีความคาดหวังมีความ ไม่บริสุทธิ์เท่าไหร่ในความรู้สึกนะคะ อาจจะมี ความรู้สึกว่า มันยังไม่ได้ถูกเติมเต็ม ก็ต้องการที่จะ ให้คนอื่นมาเติมเต็มเราอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่นะคะ เราต้องเติมเต็มตัวเองก่อนนั่นเอง ข้อ2ให้อภัยตัวเอง ยอมรับข้อผิดพลาด ยอมรับความ ไม่ดี ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ เกิดขึ้นที่ผ่านมาที่มันเป็นสิ่งผิดพลาดของเรา ความรู้สึกผิด ความทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นบทเรียนในชีวิตอะค่ะ ถ้ามันยังเป็นสิ่งที่มันคาใจหรือมันยังรู้สึกว่า เราไม่ดีพอ ถ้าเรารู้สึกลึกๆอย่างเงี้ย เราต้องให้อภัยตัวเองนะคะ กลับไป ให้อภัยตัวเองก่อน แม้ว่าสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตนั้น มันจะเลวร้ายขนาดไหน มันก็เกิดจากตัวเราผิดพลาดและหรือมีคนอื่น มีส่วนร่วมหรือทำให้มันผิดพลาด ไม่ต้องโทษตัวเองค่ะ เราให้อภัยตัวเองก่อน เสร็จแล้วเราก็จะค่อยๆให้อภัยคนอื่นในข้อผิดพลาดที่เขาได้ทำได้มากขึ้น เมื่อเราให้อภัยตัวเองได้อย่างเต็มที่แล้วเนี่ย ใจเรามันจะ ใส ใจมันจะเอาสิ่งที่มัน ไม่ดี สิ่งที่มันคาใจ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ออกไปแล้วเนี่ย ในใจของเรามันจะมีพื้นที่ว่างในการที่จะให้เรา เก็บ แต่สิ่งที่ดีๆ แล้วก็สิ่งที่เรามีความสุขนะคะ ในปัจจุบันและอนาคตเอามาไว้ในจิตเราได้นะคะ อันนี้ต้อง ข้อนี้ก็สำคัญมากๆที่บางคนอาจจะไม่ยอมรับ ไม่โอบกอดความผิดพลาดของตัวเองเนี่ย ก็มันก็จะคาใจอยู่แบบนั้นเลย ข้อ3นะคะ เรา ต้องทำตัวเรา ให้ ไปเป็นในทางเดียวกับธรรมชาตินะคะ ให้เป็นในทางเดียวกับธรรมชาติ ไม่ไปขัด ไม่ไปขัดแย้ง ไม่ไปขวาง ไม่ไป ทำตัวแบบขัดกับ สิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นน่ะ มัน เป็นธรรมชาติที่บางอย่างเราไม่สามารถที่จะ บังคับมันได้เนาะ พอมันเกิดจากเหตุปัจจัยอย่างอื่นข้างนอกอะไรก็แล้วแต่พอมันเป็น อย่างนี้ปุ๊บอะ เราก็ต้องยอมรับนะ ถ้าเราทำดีที่สุดแล้ว แล้วมันไม่ได้เป็นไปตามนั้น หรือมันเป็นเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดคิดขึ้นมา ยอมรับให้ได้ค่ะ แล้วก็ ทำตัวให้สอดคล้อง คือถ้ามันฝืนไม่ได้ มันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ มันก็ไม่มีประโยชน์ที่จะต้อง ให้จิตใจเราไปฝืน ไปรั้งไว้ มันจะเป็นความรู้สึกแบบนี้ค่ะ เวลาที่เรามี ตัณหาหรือว่าสิ่งที่จะทำให้เราเป็นทุกข์นะ สาเหตุของความทุกข์นะ ในพระพุทธศาสนาเลยอ่ะ เราจะมีความรู้สึกว่าสมมุติมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอย่างเงี้ย มันลึกๆมันขัดอยู่ในนั้น มันจะรู้สึก อยากให้เป็นแบบ อื่น ไม่อยากเป็นให้มันเป็นแบบนี้ หรือ อาจจะอยากให้มันเป็น สิ่งนี้ อยากเป็นแบบนั้น อยากได้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นดึงเข้าหรือผลักออกอยู่อย่างเงี้ย ถ้าในใจลึกๆมันรู้สึกแบบนั้นอยู่เนี่ย มันจะไม่มีความสุขค่ะ ถ้าเราเริ่มรู้ตัวว่าเราเริ่มที่จะมีความรู้สึกแบบฝืนและดึงเข้าดึงออก อยากที่จะให้มันเป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนี้นะ เราต้อง มีสติแล้วก็ รู้ทันมันแล้วก็หยุดสิ่งนั้นให้ได้ ไม่งั้นมันจะยาวค่ะ <laughs> มันจะ ไปเป็นความนอกจากเป็นทุกข์แล้วเนี่ย มันจะยึดเป็นอุปทาน มันจะยาวอะค่ะ จากนั้นมามันจะต่อยาวไปเลย ซึ่งมันไม่ดีนะคะ ข้อ4มันก็จะลิงก์กับข้อที่ผ่านมาก็คือ ให้รู้ไว้เลยค่ะ ว่าอะไรที่มันเป็นของเรา มันก็คือของเรา อะไรที่เราสมควรหรือเป็นสิ่งที่ เราเหมาะสมที่จะได้รับ มันก็จะได้รับในเวลาอันสมควร บางสิ่งบางอย่างที่เราอยากได้ มัน ยังไม่เป็นไปตามนั้น ก็ต้องทำตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาติเหมือนข้อที่ผ่านมาที่บอกไว้ก่อน เพราะว่ามันอาจจะยังไม่ถึงเวลาของมัน ปล่อยให้ทุกอย่างค่ะ เป็นไปตามธรรมชาติที่มันจะเป็น เมื่อถึงวาระของมันจริงๆแล้ว เราก็จะได้สิ่งนั้น ถ้ามันเป็นของเราจริงๆ ถ้ามันไม่ได้ มันก็คือไม่ใช่ของเรา อันนี้เราก็ต้องยอมรับ แล้วก็ มันไม่ใช่ของเราก็อาจจะมีสิ่งที่เหมาะสม กว่าสิ่งที่เราไม่ได้มันอาจจะได้ใน เวลาอันเหมาะสมอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจรอคอยให้เป็นนะคะ ทุกอย่างมีเวลาของมันค่ะ บางทีเวลาเรา ใจร้อนเกินไปเนี่ย เราอยาก ที่จะ ได้สิ่งนี้แล้วพอไม่ได้มันก็จะเกิดความเสียใจผิดหวัง แต่ให้รู้ไว้เลยค่ะว่า มันมีเวลาของมัน ซึ่งถ้าเราใจร้อนแล้วก็แทนที่มันจะได้สิ่งนั้นในอนาคตมันกลับไม่ได้เพราะเรามีความอยากไปเปลี่ยน เหตุการณ์อยาก คือกระทำอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันตรงข้ามกับ ที่มันจะเป็น มันก็โอกาสที่ สิ่งนั้นมันจะเกิดกับเราเนี่ยมันอาจจะไม่เกิดก็ได้อันนี้ต้อง ใจเย็นๆนิดนึงให้เข้าใจกฎ ของธรรมชาติ ให้เข้าใจ กฎของธรรมะให้เข้าใจกฎของจักรวาลอะไรก็แล้วแต่ที่แล้วแต่จะเรียก มันมีเวลาของมันค่ะ ทุกอย่างเขาจะจัดสรรในเวลาที่เหมาะสมที่ลงตัวเสมอ แล้วสิ่งที่เราได้ถ้าเรายังยึดมั่น ว่า เราทำดีที่สุดแล้วเราทำเหตุพร้อมยังไงก็เป็นของเรา ถ้าไม่เป็นของเราก็ต้องมีอันที่เหมาะสมกับเราที่จะเป็นของเราอยู่นั่นเองนะคะ ก็ข้อนี้ก็อาจจะทำให้เราได้ไม่ไปคาดหวังอะไรเกินไปกับสิ่งที่ มันยังไม่เป็นไปนะตอนนี้ก็จะได้ไม่ต้อง เสียใจหรือว่า คร่ำครวญอะไรกับสิ่งที่มัน ยังไม่เกิดนะคะ ต่อมานะคะข้อ5ทุกอย่างเกิดขึ้นย่อมมีเหตุให้เกิดเสมอตามที่บอก เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีจิ๊กซอว์ของมันที่จะเดินจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งเสมอ แต่ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่า ทำไมมันจะมีคำถามทำไมสิ่งนี้จึงเกิดกับเราทำไมคนนี้ ถึงเกิดอย่างนี้กับคนนี้กับคนที่เรารักกับเพื่อนกับ เหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราได้พบเจอหรือคนที่ รอบตัวเราได้พบเจอ จริงๆแล้วทุกอย่างมีเหตุของมันให้มันเกิดขึ้นค่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่มีเหตุมาก่อน แค่เรามองไม่เห็น หรือเราไม่รู้แค่นั้น ทุกอย่างมีเหตุมีปัจจัย ผลจึงเกิด ถ้าเราเข้าใจมุมมองตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะเข้าใจว่า อ๋อ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ เขาต้องการที่จะสอนอะไรเรา หรือเราต้องผ่านด่านนี้เพื่อไปเจออีกด่านหนึ่ง หรือเป็นจิ๊กซอว์ที่ทำให้เราต้องได้เจอสิ่งนี้ ทำให้เราได้ ไปเจออีกสิ่งหนึ่ง ในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะไม่ได้มีคำถาม เรามองไป กว้างๆแล้วก็ไกลๆข้างหน้าเลยค่ะ อย่าคิดแค่มุมที่ว่า ทำไม ทำไม ทำไมสิ่งนี้ เพราะว่าในโลกนี้มันยังมีอะไรอีกมากมายที่ มันเป็นสิ่งที่เขากำหนดไว้ก็มี เราแค่เราไม่ได้รู้ว่ามันคืออะไร แต่หน้าที่ของเราคือเวลาที่ อะไรมันเกิดขึ้นน่ะ ทำให้ดีที่สุด แล้วก็ยอมรับ แล้วก็ ปรับปรุงตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ แล้วมันจะเป็นจิ๊กซอว์สู่ จุดหมายปลายทางอะไรสักอย่างที่เราตั้งใจไว้ หรือมันจะเป็นสิ่งที่ เขาจะให้มันเกิด มันก็ต้องเกิดอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อ6 ทุกๆคนมีกรรมเป็นของตัวเอง สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมอย่างที่บอก เวลาที่ แต่ละคนจะเดินจะมีพฤติกรรมยังไงจะชีวิตเขาเป็นแบบไหนเจออะไรอย่างเงี้ย มันจริงๆแล้วลึกๆอ่ะมันเป็นไปตาม กรรม เป็นไปตาม จิตของเขาเป็นไปตาม บุญบาปที่อยู่ในจิตเป็นไปตาม ปมตามอะไร เป็นไปตามสิ่งที่เขายึด อวิชชาที่แต่ละคนยึดไว้ นะคะแล้วแต่จริตว่า คนคนนั้นน่ะจะมีสิ่งไหนมากกว่ากันกิเลสตัวไหนเยอะกว่าหรือว่าอาจจะมีน้อยกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพอเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องมีคำถามเหมือนกันว่าทำไมคนนี้ถึงเป็นอย่างนี้คนนี้ถึงเป็นอย่างนี้ไม่เข้าใจอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าเขาก็ทำไปตามกรรมของเขาแต่ละคนเราก็ทำไปตามสิ่งที่เป็นกรรมของเราเราคิด กรรมก็คือการที่เราเก็บอะไรไว้ในจิตหรือเราปลูกฝังอะไรไว้ในจิตเราจนเป็นนิสัยจนเป็นสิ่งที่ มันเป็นตัวเราในแต่ละคนนะคะที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่า ทุกๆคน ก็เป็นไปตามกรรมของเขา เราก็จะได้ปล่อยวางเขาใน จุดและรู้นิสัยรู้อุปนิสัยของเขา แล้วเราจะได้เข้าใจเขาแล้วเราอยู่ในโลกเนี้ยมันก็จะมีแต่ละคนไม่เหมือนกัน เราจะได้วางเขาไว้ในจุดที่เราเข้าใจเขาจะได้มีความสุขขึ้นนะคะ เวลาอยู่ในโลกนี้ ก็อันนี้ก็เป็น 6 ข้อคิดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ทำให้เป็นมุมมองที่ เราอยู่ในโลกนี้ อย่างน้อยเราสอนจิตตัวเองแบบนี้ทุกครั้ง เวลาเราเจอปัญหาหรือว่าเราเจออุปสรรคเจอสิ่งที่ มันยากในชีวิตนะคะ เพราะว่าเวลาเราอยู่ในโลกนี้มันก็ไม่ได้ง่ายนะ ถ้าเรา ไม่ได้มีหลักหรือมีมุมมองที่ถูกต้องที่ดึงจิตเราสอนจิตเราเสมอ เมื่อเราเจอกับ ปัญหาหรืออารมณ์อาการอะไรที่มันเริ่มที่จะไม่โอเคนะเราต้องสอนจิต ตัวเองในมุมมองหลายๆมุมมองแบบนี้ที่มันถูกต้องแบบนี้ตลอด นะคะ ถ้าใครที่ไม่เคยสอนจิตเลยใช้ชีวิตตามกระแสโลกเนี่ย ก็ย่อมจะทุกข์เสมอ เพราะงั้นเราเลยต้อง มีการสอนจิตมีการใส่ ข้อมูลอะไรที่มันถูกต้องความเห็นที่ถูกต้องที่ทำให้เราไม่ทุกข์นะคะ ให้จิตเราได้เรียนรู้ได้ค่อยๆเก็บเป็นสัญญาไว้นะคะ ใช่ไหมแล้ววันหนึ่งเวลาเราเจอปัญหาหรืออุปสรรคอะไรอย่างเงี้ยเราเคยป้อนข้อมูลนี้ไว้อะมันก็จะผุดขึ้นมานะคะหรือไม่บุญในสิ่งที่เราเคยได้สอนตัวเองไว้เนี่ย จิตมันจำได้ค่ะเมื่อเวลาที่มันถึงเวลาจริงๆมันก็จะเข้าใจ เวลาเราเจออะไรมันก็จะรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้ว มันคือสิ่งนี้มันสมควรมองอย่างนี้อะไรนะคะทุกคนก็มีแบบ ของตัวเองนะคะ โอเคค่ะคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีค่ะ